ค่ะนี่เป็นทางที่จะไป ท่าเรือ Nystrand นะคะ เป็นวิวที่สวยมากทางที่จะไปท่าเรือ มีต้นไม้ใหญ่ๆอายุเป็นร้อยๆปีค่ะ โอ้ลืมไปนี่ไม่ได้เลย เห็นแม่น้ำแล้วไหมคะ ถึงแล้วค่ะท่าเรือ ท่าเรือ Nystrand รถมา เอาไม่ไปสิบผิดท่า ท่าเรือนี้จะ ไม่ไกลจากเมืองเท่าไหร่แล้วมีรถเยอะมาก รอให้เขาถอยรถ นี่ค่ะบ้านริมน้ำเขาหลังใหญ่มาก ท่าเรือนี้วิวสวยมากค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ Ladda pa tour วันนี้นะคะ จะพามาชม ท่าเรือ Nystrand ค่ะ Nystrand ที่ Porsgrunn Norway นะคะ ท่าเรือนี้เป็นท่าเรือใหญ่ค่ะ ท่าเรือใหญ่มากเพราะวันนี้เราเอาของลูกค้ามาลองอีกลำหนึ่งเอาผ้าใบเรือมาลองอีกลำหนึ่งค่ะที่ เรือลำนี้ลำใหญ่เลยค่ะ ที่ท่าเรือนี้เรือลำนี้ลำใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็วิวก็สวยมากด้วยท่าเรือ Nystrand นะคะ ดูค่ะ ดูดูนะคะวิวสวยมากค่ะ เป็นท่าเรือนี้ตรงนี้น้ำลึกค่ะเรือใหญ่ก็จอดได้ค่ะ สวยมากค่ะ วันนี้อากาศดีไม่หนาวเลย แต่มีลมบ้างนิดหน่อยนะคะ อาจจะมีเสียงลมนิดนึง นี่ค่ะวิวสวยมาก มีผู้คนออกมาอาบแดดมาเล่นน้ำกันนะคะ เรือเยอะมากค่ะ ท่าเรือนี้ก็เยอะมากเหมือนกัน เรือลำนี้ลำใหญ่มากเลยค่ะ แล้วอยู่ในน้ำด้วย อันตรายต้องระวังนิดนึง การลองผ้าใบนี้ต้องมีตัวช่วยค่ะ หลังจากเราเย็บเสร็จแล้วก็จะมาลอง ค่ะ เอาเอายายายา โอเค ค่ะ นี่คือท่าเรือ Nystrand นะคะ ท่าเรือนี้จะเป็นมีวิวที่สวยมาก แล้ววันนี้เรามาลองเรือแล้วก็ได้มีโอกาสได้เห็นเจ็ตสกีสามลำ ซึ่งเขาเอามาลงวันนี้เลยนะคะ คนมีกระตังเมืองนี้ค่ะ Nystrand Porsgrunn Norway ค่ะ เห็นไหมคะ เขาวิ่งเร็วมาก มีเรือสามเจ็ตสกีสามลำนะคะ ซิ่งซิ่งทั้งนั้นเลยค่ะ ซิ่งทั้งนั้นเลย ลำมีลำหนึ่งที่มีเด็กเด็กซ้อนด้วยคนหนึ่งด้วยนะคะ มีเด็กจะซ้อนกันด้วย นี่สองลำนี้คู่นี้ลงมาใหม่ วิวสวยค่ะ ท่าเรือนี้ นี่ลำนี้ซิ่งมากเลยค่ะ ถ่ายตามแทบไม่ทันเลย นี่ลำนี้ซิ่งมากค่ะ ที่มีสองคนนั่งอะค่ะ ซิ่งมากเลยลำนี้ค่ะ ซิ่งอย่างมากซิ่งมาซิ่งมา ลำนี้ซิ่งมาก เห็นไหมคะเขาวิ่งกลับไปกลับมาอย่างสนุกสนานเขาแหละ สงสัยจะเป็นพ่อกับลูกค่ะ เพราะว่ามีเด็กนั่งข้างหลังด้วย แต่เขาก็ใส่เสื้อนะคะ ใส่เสื้อชูชีพอยู่ เนี่ยค่ะเนี่ยลำนี้ซิ่งกับเพื่อนนี่แหละ ซิ่งมากจนเราจับกล้องจับแทบไม่ทันเลยเขาขับซิ่งมากเลย นี่ค่ะลำนี้ เป็นเป็นวัยรุ่นนะคะ วัยรุ่นวัยรุ่น ดูการขับก็รู้ว่าวัยรุ่นซิ่งขนาดไหน ซิ่งมากค่ะ ซิ่งมาก นะคะ ยิงน่าจะน่าจะเป็นสองพ่อลูกเนี่ยค่ะทุกลำเนี้ยเนี่ยค่ะกลับเร็วมากอะ เร็วมากจริงๆเลย โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ เราได้มาชม เราได้มาลองผ้าใบเรือแล้วก็ได้ ได้มีเจ็ตสกีดีๆมาฝากด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆอย่างนี้ สวยๆอย่างนี้ก็กดติดตามมาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ